สวัสดีครับแม็กซ์จาก BasketBros นะครับ ห่างหายกันไปนานไม่ได้เจอกันเลยนะครับ ก็ตั้งแต่มีโควิดมาเนาะเราก็ไม่สามารถ test รองเท้าได้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ มันมีการคลายล็อกดาวน์เราสามารถกลับเล่นบาสได้ ผมก็ไป test รองเท้ารัวๆเลย เพราะว่ามีติดกับพวกเราเอาไว้หลายๆ คู่นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมา performance review รองเท้าหนึ่งตัวที่เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยกำลังให้ความสนใจแล้วก็รอ review อยู่นะครับ นั่นก็คือ นี่ Air Jordan 36 เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่กล่องก่อนนะครับ กล่องของ Air Jordan เนี่ยบอกเลยว่าตั้งแต่ตอนรุ่นที่ 33 เป็นต้นมา เราจะเห็นว่ากล่อง มันดูดีมากมันดูล้ำเนาะ33 34 35 กล่องเขาจะมีลูกเล่นเยอะมาก แต่ว่า 36 เนี่ยก็ต้องบอกว่าผมค่อนข้างผิดหวังกับกล่องนิดนึงนะครับ ถึงมันจะมาในโทนสีขาวแล้วก็ทองเหมือนปกติ แต่ว่ากล่องมันลูกเล่นมันน้อยมาก มันก็แค่แบบเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ย มันแค่เปิดแบบธรรมดา ซึ่งผมว่าแบบมันดูแบบ ต่างจากรุ่นก่อนๆค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่มันก็แค่กล่องแหละ มาดูที่ตัวรองเท้ากันดีกว่า นี่ก็คือหน้าตาของ Air Jordan 36 นะครับ สีที่ผม เอามาให้ดูวันนี้มันชื่อสีว่า Glory นะครับ สี Glory เนี่ยมันจะเป็นตัวพิเศษเนาะ รหัสมันจะลงท้ายด้วยรหัส SP นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าแบบมันพิเศษยังไง อาจจะแค่ใน insole หรือว่าอะไรหรือเปล่าที่มันไม่เหมือน ตัวอื่นๆทั่วไป นะครับอ่ะสภาพมันก็จะแบบ เน่าๆหน่อยนะฮะนี่เอาให้กล้องส่องดู <laughs> เป็นเพราะว่าผมใส่ลุยค่อนข้างเยอะนะครับคู่นี้ อ่ะ มาเริ่มว่ากันก่อนดีกว่าแหมไม่ได้ถ่ายนานลืมไปเลยว่าต้องพูดอะไร นะครับ ก็อย่างแรกนะครับเราต้อง พูดถึงคอนเซปต์ของเขาก่อน คอนเซปต์ของ Air Jordan 36 เนี่ยมันมาจากคำว่า light นะฮะ light ที่แปลได้ว่าเบา แปลได้ว่าแสง อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูจริงๆเนี่ยตั้งแต่ Air Jordan 34 เป็นต้นมา เราจะเห็นว่ารองเท้าอ่ะมันเบาขึ้นทุกปีทุกปีเนาะตั้งแต่มี Eclipse Plate เกิดขึ้นนะครับ นั่นอาจจะเป็น direction ในการพัฒนารองเท้ารุ่นต่อๆไปของ Air Jordan ในช่วงนี้ นะครับ แล้วด้วยคอนเซปต์คำว่า light ของ 36 เนี่ย มันหมายถึงว่ารองเท้าคู่นี้จะต้องเบามากๆแน่เลย ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับ โทษทีพอดีวันนี้ผมไม่ได้ติดเอา 35 34 ออกมาเนาะแต่ว่าตอนที่ unboxing ในไลฟ์ในเพจก็น่าจะได้เห็นกันแล้ว ผมว่าไปเทียบให้ดูนะครับ Air Jordan 36 เนี่ยเป็นรุ่นที่มีน้ำหนักเบาที่สุดตั้งแต่เคยมีมาของ Air Jordan นะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่ามันเบาเบามากจริงๆนะครับ ส่วนมันเบาได้ยังไงเนี่ย มันมาจากตัว upper ก่อนเลยอย่างแรกนะครับ <coughs> upper เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้เป็นJacquard Leno Weave นะครับ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะในการทอรูปแบบหนึ่งที่ทำให้ตัว upper เนี่ย มีความแข็งแรงคงทน แล้วก็สามารถช่วยเรื่องล็อกดาวน์ได้ตามปกติ แต่มันยังสามารถระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับ เทคนิคการทอแบบ Leno Weave เนี่ยคือการจับคู่ตัวเส้นด้ายทำให้มัน มีพื้นที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้น รวมถึงน้ำหนักเบานะครับ เสร็จถัดมาเขาก็ใช้ตัว Midsole Cushion รูปแบบที่เรียกได้ว่าเบามาก ๆ ซึ่งผม ไม่แน่ใจว่าผมมีบอกไปแล้วหรือยัง มันอาจจะเป็นตัว สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น Cushlon ST2 นะครับ ซึ่งเป็น midsole รุ่นใหม่ ไม่ใช่รุ่นใหม่หรอกจริง ๆ มันก็มีมานานแล้วล่ะ แต่ไม่เคยถูกนำมาใช้อะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็รวมกับ Eclipse Plate 3.0 ที่เขาเอามาใช้งาน ซึ่ง Eclipse Plate ตัวนี้มันจะมีความแตกต่างจาก รุ่นอื่น ๆ ที่เคยมีมาใน 34 และ 35 ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไป นะครับ เรามาว่ากันถึงเรื่อง traction ก่อนเลยนะครับ traction นะครับ ตัวลายของ 36 เนี่ย มันจะเป็นลาย herringbone เนาะก็คือเป็นลายก้างปลา นะครับ ซึ่งลายก้างปลาเนี่ย มันก็ขึ้นชื่อเรื่องความหนึบอยู่แล้วนะ แล้วผมเป็นคนที่ชอบลายก้างปลามากๆ เพราะรู้สึกว่าแบบ มันควบคุมได้ดี แล้วก็มีความหนึบ ตัวเนี้ย traction ถ้าเล่นในสนาม indoor นะ ผมบอกเลยว่าแม่งสุดยอด คือหนึบแบบหนึบจริง ๆ จัง ๆ เลยอะ่ะ ก็แต่เล่น outdoor เนี่ย ผมค่อนข้างไม่แน่ใจเท่าไหร่ เพราะว่าลักษณะตัวยางนะครับ มันเป็นยางที่มีความหนึบ ยางมีความเหนียว นั่นหมายถึงว่าถ้าเล่น outdoor เจอฝุ่นเนี่ย มันก็จะ อมฝุ่น มากพอสมควร อาจจะทำให้ความหนึบเนี่ยมันสูญเสียไปเลย นะครับ ก็คงจะต้องทำความสะอาดบ่อย ถ้าใครที่เอาไปเล่นแบบสนามปูนขัดข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าความแข็งแรงของยางเนี่ยไม่แนะนำกับปูนหยาบ เลยแม้แต่น้อย เป็นเพราะว่าตัวนี้ ยางมันค่อนข้างบาง บางมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่ลุยปูนหยาบก็น่าจะหายไปเร็ว แล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์ซูมแตกเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าซูมมันอยู่ตรงที่พื้นนี่เลย นะฮะ ก็ Traction ดีนะครับ traction เป็นตัวหนึ่งที่ผมแบบค่อนข้างประทับใจเลยในปีนี้ มันอาจจะไม่ได้หนึบถึงขั้น Curry 8 แต่ว่าก็ไม่ได้น้อยไม่ได้ด้อยกว่ากันสักเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่ามันเคลื่อนไหวได้คล่องมากกว่า Curry 8 ที่ว่า Curry 8 เนี่ยมันหยุดแบบหยุดเลย แต่ว่าตัวเนี้ยมันหยุดแล้วมันยังมีจังหวะให้เราเหมือนแบบ ขยับเท้าได้นะครับ ก็เป็น traction ที่ดีแล้วก็ประทับใจ นะครับ แต่ย้ำเลยนะว่ามันอมฝุ่นถ้าไปเล่น สนามปูนขัดข้างนอกเนี่ยต้องทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ถัดมาที่ระบบรองรับแรงกระแทกนะครับ หรือ cushion ระบบ cushion ของตัวนี้นะครับ ด้านบนมันจะเป็นตัว full length Zoom Strobel นะฮะก็เป็นเหมือนตามสมัยนิยมเนาะก็คือซูมจะอยู่ใต้ฝ่าเท้าเราเลย แล้วก็ ด้านหน้าเท้าใต้ Zoom Strobel เนี่ยมันก็จะมีซูมอีกหนึ่งก้อน ซึ่งซูมก้อนนี้เขาบอกว่าเป็นซูมที่หนาที่สุดเท่าที่เคยทำมานะครับ ตอนแรกผมก็แบบ อะไรวะ หนาที่สุดอีกแล้ว เดี๋ยวนั่นก็หนาสุด เดี๋ยวนี่ก็หนาสุด มันจะเป็นยังไงวะ ก็เลยเอามาลองนะครับ แล้วพอได้ลองเนี่ย เข้าใจถึงคำว่าซูมดันเท้า ซูมดันเท้าจริงๆตัวนี้ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้เสียบเท้าเข้าไปนะครับ เราจะรู้เลยว่าช่วงหน้าเท้าเราอ่ะ มันมีซูมแบบปูดขึ้นมาเลยเว้ย ลองอยู่ใต้ตรงช่วงหน้าเท้าเรา ซึ่งเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้โห หนาจริงว่ะ แล้วพอเราไปใส่เล่นน่ะ เราก็จะได้ feel เหมือนแบบ จะว่าเหมือน 34 ก็ไม่เชิง 34สำหรับผมอ่ะ มันมีทั้งความดีดแล้วก็ความนุ่มอยู่ในตัวเดียวกัน แต่ว่าเรื่อง ความดีดกับความนุ่มของ 34 เนี่ย ผมจะให้ความดีดอยู่ที่ประมาณ 60 ความนุ่ม 40 แต่ว่าพอเป็น 36 อ่ะ ความดีดแม่งเอาไปเลยแบบ 70 75 แล้วก็ความนุ่มเนี่ยเหลือแบบประมาณ 25 นะครับ เป็นรองเท้าที่มันส่งแรงดีดแบบสุดๆเลยช่วงหน้าเท้า ใครที่ได้ใส่เล่นน่ะ ผมคิดว่าน่าจะเข้าใจว่าผมหมายถึงอะไร นะครับ ตัวนี้ ตอนที่เราใส่เข้าไปอ่ะเราจะรู้สึกนุ่มสบายจาก Zoom Strobel แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ว่าเรามีแรงกระแทกตรงช่วงหน้าเท้า จังหวะที่เหมือนเราแบบ จับบอลมาแล้วกำลังจะพุ่งเข้าไปอะไรเงี้ย จังหวะแบบ first step ตรงนั้นน่ะจะรู้เลยว่าซูมแม่งดีดแบบปุ้ง หรือว่าจังหวะก้าว 1 2 ขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยครับ จังหวะ take ตัวขึ้นน่ะซูมมันดีดจริงๆ ก็เป็นระบบที่ผมว่า ถ้าเทียบ 34 35 36 นะ ผมว่า 36 แม่งใส่สนุกสุดเลย นะครับ แต่ว่าพูดถึงตรงส้นบ้าง ตรงส้นเนี่ยผมไม่รู้สึกถึงซูมอะไร เท่าไหร่ แต่ว่าจะได้ความนุ่ม มาจากตัว midsole มากกว่า ที่ผมบอกว่ามันอาจจะเป็น Cushlon ST2 นะครับ ความนุ่มของตรงส้นอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันเป็นความนุ่มที่มีความหยุ่น นะฮะแต่ว่า ยวบไหมผมก็ไม่ได้รู้สึกมันยวบมากหรือว่าพอผมไม่ได้ลงน้ำหนักส้นเท้าเท่าไหร่ นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันอยู่ในประมาณแบบพอดีพอดีอ่ะไม่แน่นเกินแล้วก็ไม่ได้นุ่มยวบ นะครับก็เป็นระบบ cushion ที่โอเค ถัดมาที่เรื่องของล็อกดาวน์ดีกว่า <coughs> lockdown support ตัวนี้นะครับ ก็ เรียกได้ว่าทำมาได้มาตรฐานของ Air Jordan แล้วกัน นะครับ Lockdown Support เนี่ยหลักๆก็คือมาจากเชือกเนาะช่วงเชือกตรงหน้าเท้านะครับแล้วก็ อย่างหนึ่งที่ผม จะบอกให้ทุกคนทำกันเลยก็คือ ร้อยห่วงบนตรงนี้ซะ นะครับเพราะถ้าเกิดไม่ร้อยเนี่ยผมรับรองว่าตอนใส่เล่นน่ะมีปัญหาแน่นอนนะฮะเพราะว่าลิ้นน่ะมันจะเปิดกว้างมากนะครับตัวนี้ใส่สบายเพราะลิ้นมันกว้างมันเปิดแหกใส่ได้เลย นะครับก็เลยจำเป็นที่ว่าจะต้องร้อยรูบนเพื่อให้รองเท้ามันกระชับเข้ากับข้อเท้าเรา นะครับแล้วก็นอกจากนี้สิ่งที่ผมคิดว่าเขาทำได้ดีก็คือไอ้ตรง heel pillow ช่วงนี้ที่อยู่เป็นแบบบุนวม ข้างในไม่ให้ส้นเท้าเรามันยกขึ้นนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปเราจะรู้สึกเลยว่าไอ้ตรง heel pillow ตรงนี้มันดันมันล็อกเข้ากับตรงช่วงส้นเท้าเราทำให้ส้นเท้าเราไม่ยกแน่นอน นะฮะแล้วนอกจากนี้เขาก็จะมีแบบไอ้พวกด้านข้างๆที่ขึ้นมาจาก midsole ก็มีส่วนช่วย ในระดับหนึ่งในสำหรับคนที่แบบชอบ jab step อะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่าแบบมีการสไลด์ด้านข้างเยอะ step back อะไรเงี้ย <coughs> ตรงนี้ก็ช่วยพอสมควร แต่ Eclipse Plate ตรงนี้ ไม่ได้มีผลในเรื่องล็อกดาวน์หรืออะไรทั้งสิ้น มันจะมีผลก็แค่เรื่อง support ไม่ให้ช่วงเท้าเราบิด ช่วงกลางฝ่าเท้าบิดนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่า Eclipse Plate ปกติเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามองแบบเราไม่ได้มองด้านข้างนะ อันนี้เรามองด้านบนแล้ว 34 35 มันจะเป็นพลาสติก Pebax 2 ชิ้นประกบเข้าด้วยกัน พอประกบปุ๊บ มันจะเหลือวงตรงกลาง ไอ้วงตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาวางซูม เนาะ แต่ว่า Eclipse Plate 3.0 ของ 36 อ่ะ มันเป็นแค่แผ่นพลาสติก Pebax ที่ครอบเข้าไปบน midsole แค่นั้นเอง ดังนั้นมันก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่า เนื่องจากว่ามันเป็นแค่แผ่นครอบเข้าไปที่ midsole อ่ะ มันก็เลยไม่ได้ช่วยในเรื่องแบบล็อกดาวน์หรือ support อะไร แต่ข้อดีของการทำอย่างนี้ก็มันหมายถึงว่า ตรงช่วงอุ้งเท้าของเราทั้งสองข้างเนี่ย มันจะไม่ถูกแบบบีบเข้ามา มันก็จะใส่สบายขึ้น เพราะว่าอย่าง 35 หรือว่า 34 เนี่ย ผมเคยได้ยินหลายๆ คนในเพจเนี่ย inbox มาว่าตรงช่วงอุ้งเท้าเราโดนกัดจากไอ้ตรง Eclipse Plate อะไรเงี้ย นะครับ ก็ ก็ตามนั้นแหละนะ <laughs> ถัดมาที่เรื่องของ material นะครับ <coughs> material เนี่ยต้องบอกว่า 36 ก็ไม่ได้ดูแบบหรูหราหรือว่าอะไรเท่ากับตัว 35 นะครับ เป็นเพราะว่าเขาอาจจะใช้แบบเป็นไอตัวผ้า jacquard Leno Weave ด้านหน้าเนี่ยทำให้มันดูเป็นแบบเวลาใส่เล่นแล้วมันก็จะแบบยู่ๆหน่อยเนาะแต่ว่าเขาก็มีใช้พวกวัสดุที่มันเป็นหนังสังเคราะห์อยู่หลายจุดของรองเท้าแทบจะทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ลิ้น เป็นที่ตัว heel เอ้ยไม่ใช่ ตัวที่tongue tab ตัวนี้นะครับ หรือว่าตรงขอบขอบทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาก็ใช้เป็นหนังสังเคราะห์ทั้งตัว แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่ามันดูแบบ มันไม่ได้หรูอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าวัสดุคงทนไหมก็คงทนสามารถใส่ใช้งานได้นานนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้คือรองเท้าแม่งระบายอากาศดีมากๆ <laughs> คือมันแทบจะเป็นรูทั้งตัวอยู่แล้วอะดังนั้นเรื่องความร้อนอะไรพวกนี้มันก็จะไม่มีปัญหานะครับอ่ะมากล่าวโดยสรุปก่อนนะครับอ๋อผมลืมเรื่อง sizing ดูสิ ไม่ได้ถ่ายนานลืม <laughs> sizing นะครับ ก็ตัวนี้ไซส์มีปัญหาไซส์มีปัญหาเยอะมากๆ คิดว่าถ้าไม่ได้ลองไม่ควรเสี่ยง ไม่ควรเสี่ยงเลยนะครับ หลายๆคนอย่างเช่นตัวผมเนี่ยปกติผมใส่ 10.5 ผมซื้อคู่นี้มา 11 US วันแรกที่ได้ลองเนี่ยคือแบบตายแล้วกูต้องซื้อใหม่แน่เลย เพราะว่าตรงช่วงนิ้วก้อยมันบีบมากๆนะฮะเนื่องจากว่ารองเท้าเป็นทรงแบบเรียวอย่างเงี้ยแล้วก็ด้านข้างอ่ะมันมีไอ้ตรงแบบเป็นแผ่นเหมือน midsole ยื่นขึ้นมานะฮะก็เลยแบบโอ้โห มันบีบขนาดนี้จะใส่ได้หรือเปล่า แต่ว่าก็กล้ำกลืนฝืนทนใส่เดินในบ้านเป็นประมาณแบบ 3 วัน 4 วันอะไรเงี้ย เพื่อให้ไอ้ตรงโฟมด้านข้างอ่ะเหมือนมันอ่อนลงแล้วมันขยาย ซึ่งโอเคมันขยายจริง ผมก็เลยสามารถใส่ได้โอเค แต่มีเพื่อนที่สนามเนี่ยสั่งเผื่อมาครึ่งเบอร์เหมือนกัน วันที่เขาเอาไปใส่เล่นน่ะเท้าพองเลยตรงช่วงนิ้วก้อยเพราะว่าโดนเสียดสีเยอะมากนะครับ แล้วบางคนที่เผื่อขึ้นมาเบอร์หนึ่งก็ยังใส่ไม่ได้อีกนะฮะคือด้านข้างอ่ะตัวนี้ปัญหาหลักๆ คือด้านข้างเลยมันบีบนะฮะเผื่อมาเบอร์หนึ่งเนี่ยก็หมายถึงว่าช่วงหน้าเท้าคุณก็จะเหลือเพิ่มอีก1เซนเผื่อมาครึ่งเบอร์ก็เหลืออีก0.5เซนตัวนี้ผมใส่ปลายนิ้วโป้งผมอยู่ตรงนี้นะฮะเท่ากับหน้าเท้ามันเหลือเยอะ แต่ว่าด้วยความที่ด้านข้างอ่ะมันพอดีทำให้เท้าผมอ่ะมันจะไม่สไลด์ขึ้นมาชนด้านบนนะครับ ดังนั้นด้วยความแบบแปลกประหลาดของไซส์มันด้วยลักษณะรูปทรงของรองเท้าเลยอ่ะ ผมอยากแนะนำมากๆว่า ให้ไปลองที่หน้าร้านดีกว่า นะครับก่อนตัดสินใจซื้อตัวนี้ทุกอย่างดีหมดเลยมาติดที่เรื่องไซส์อย่างเดียว นะครับ หน้าร้านจะสามารถไปลองได้ตอนช่วงเดือนตุลานี้เนาะก็จะมีเข้าหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ Swoosh BKK Slammers หรือว่า Hoop Station ก็จะมีขายด้วย นะครับ รองเท้าคู่นี้เหมาะกับตำแหน่งไหนผมมองว่าใส่เล่นได้ ทุกตำแหน่ง นะครับมันเป็นรองเท้าที่ ใส่สนุกมากๆแล้วก็มี support ที่ดี traction ดีลักษณะรูปทรงของรองเท้าอ่ะมันเหมาะกับการเคลื่อนไหวในทุกรูปแบบ นะครับก็ดังนั้นตัวนี้ ไม่จำเป็นที่จะต้องระบุเลยว่าเหมาะกับรุ่นไหนเอ้ยไม่เหมาะไม่ต้องระบุเลยว่าเหมาะกับตำแหน่งไหน นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ดีคู่หนึ่งแล้วผมคิดว่าเผลอๆอาจจะติด top 5 ในปีนี้ของผมด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นโดยสรุปน่าซื้อนะฮะแต่ไปลองไซส์ก่อน อ่ะก็ น่าจะหมดแล้วเนาะไม่ได้ review นานลืมไปแล้วว่าต้องพูดอะไรบ้าง <laughs> นะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราน่าจะกลับมา review performance ให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆแล้วนะฮะวันนี้ก็ประมาณนี้ไปละเจอกันสวัสดีครับ